มันเฮ็ดหยังกินล่ะนี่ ได้หยังกิน ซุปมี่ ใส่ มาเบิ่งเด้มันเป็นหน้าตาจั่งใด เฮ็ดหยังนี่ตำพริก อืม บักพริก ไปคั่วก่อนบ่
พริกขั่ว
บักพริกคั่วก่อน
กับหอมแดง
บักพริกหอมแดงไปคั่ว อันนี้มันงา อ๋อ่
นี
ใส่โอ้ยนี่ ตัวชูโรงมันอยู่นี่ มี
ขนุน
เอาบักขนุนเอามีกับบักขนุนอันตัวเดียวกันตัว เอาใส่ลงไป เอาแซ่บๆเด้อ ตำใส่งาพี่น้องนี่ หอมกรุบเลยเด้อ ผักก็จะ หัวหอมสะระแหน่หอมเปรย์ แล้วแต่ผู้มักดอกครับตัวนี้ แล้วแต่ผู้มักใส่ นี่มาเบิ่งวิธีการตำ มันก็ตำคือกันนั่นแหละ <laughs> มาเบิ่งวิธีการ ซุปบักมี่ต้องว่าจั่งซี้ เอา เริ่มได้ที่แล้ว ซุปบักมี่พี่น้องมาถ่ายกินนำกันนะครับ หรือว่าซุปขนุน มื้อนี้บ่มี ปลามาใส่ป่นใส่ เอาใส่แต่บักมี่ล้วนๆเลย รอชมขั้นตอนต่อไปครับผม เอาขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง ใส่งาลงไปครับ ใส่งาลงไปเพื่อมันความหอม มันสิได้จวดๆ ตามหยังตามด้วยผงชูรส นั่น มันขาดบ่ได้เด้ตัวนี้ ของแซ่บ นี่ใส่น้ำปลาลงไปเล็กน้อย แล้วก็จะมีน้ำปลาร้า นี่ ปลาร้านครสวรรค์นัวๆ เอาแบบดิบๆเลยพี่น้อง ปกติมันสิต้มน้ำปลาร้าเนาะ ใส่ปลาป่น แล้วก็ป่นซุปบักมี่ ตอนนี้เอาแบบดิบๆเลย บ่มีปลา ใส่ลงไป
น้ำตาล
ซิมแล้วแซ่บอีหลี โคเลโคเล ปรุงให้เข้ากัน ซุปบักมี่ครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอก ต้มบักมี่ให้มันสุก ใส่พริกหัวหอม ปรุงด้วยน้ำปลาร้า ผงชูรส น้ำปลา ประมาณนี้นะครับถ้าให้ดีก็ต้มน้ำใส่ปลาจักหน่อย มันจะค่อยแซ่บครับตอนนี้บ่มีปลาต้มใส่ มาตักมา พร้อมเสิร์ฟ ซุปบักมี่พร้อมรับประทาน มันบ่มีปลาปนใส่ครับ มีแต่ บักมี่ล้วนๆ